ดอลลาร์เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเป็นสกุลกลางสกุลหลักนะคะเป็น almighty ของโลกเนี่ยภาพนี้มันก็จะลดน้อยถอยลงไปใช่ไหมคะอาจารย์จากความที่อเมริกาเนี่ยก็พยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์ความเชื่อมั่นของประเทศตัวเองด้วยเหมือนกัน
อเมริกาดอลลาร์ยังเป็นเงินตราอันดับหนึ่งของโลกต่อไปอีกนานครับ มีการใช้ดอลลาร์นะในแง่เงินสำรองเนี่ยประมาณเกือบ 50% มีการใช้ดอลลาร์ในเรื่องของ exchange rate 8-90% แล้วก็การค้าโลก แต่สิ่งที่บอกได้คือสิ่งที่อเมริกาทำตรงนี้ ความไม่ไว้ใจต่อดอลลาร์จะสูงขึ้น แต่ว่าจะไม่สามารถล้มเขาเป็นอันดับหนึ่งได้ เพียงแต่ว่าอัตราการที่จะใช้เงินดอลลาร์ลดน้อยลงแน่นอน
พูดถึงนะคะก่อนหน้านี้เราก็จับตาเข้ามาสักพักนะคะสำหรับ BRICS แล้วก็บทบาทก็ดูเหมือนจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่คุณทรัมป์แล้วก็ฝั่งอเมริกาก็ดูต้องการที่จะสกัดอิทธิพลของจีนแล้วก็ BRICS อยู่พอสมควรนะคะตอนนี้โครงสร้างมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็จะ intensive globalization มากขึ้น BRICS จะมีบทบาทอย่างไรคะอาจารย์คะ
เพราะ BRICS จะไม่มีวันที่จะแนบแน่นเพราะประกอบด้วย 9 ประเทศที่มีความแตกต่างกันเยอะมาก แต่เป็นการรวมอันหนึ่งก็คือรวมกันเพื่อที่จะต่อต้านแรงกดดันที่มาจากทางด้านของ G7 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางด้านอเมริกา
ค่ะแต่ทีนี้นะคะพอมีสัญญาณว่าคุยกันรู้เรื่องลดภาษีให้กันเกิน 100% สงครามดูเหมือนว่าจะใกล้จบนะคะตลาดทุนโลกก็ดีทันทีค่ะอาจารย์หุ้นอเมริกาตอนนี้ดาวโจนส์บวกไปเป็นพันจุดแล้ว NASDAQ ก็บวกประมาณ 3% ทองคำลงมาเป็น100เหรียญเลยนะคะมันมีปฏิกิริยาที่รวดเร็วมากๆนะคะคือตลาดทุนเนี่ยก็จะ action ไปตามสิ่งที่เหมือนกับมีความคาดหวังเฉพาะหน้าอาจารย์สมชายประเมินกรณีนี้ยังไงคะมันจะราบรื่นแบบที่ตลาดมองไหมคือเขาเข้าหาสินทรัพย์เสี่ยงกันแล้วเขาซื้อดอลลาร์กันแล้วเขาขายทองกันแล้ว
อันนี้อาจจะพอสรุปได้ว่า เกมนี้สถานการณ์คงจะไม่ร้ายแรงจนเกินไป อันนี้พอสรุปได้ เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะรู้ว่าไอ้เล่นเกมหนักๆเนี่ยหุ้นตกมาหนักๆเนี่ย นะครับ มันหนักแรงมาก เพราะฉะนั้นคนก็วิเคราะห์ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันถึงตกกันอย่างแหลกเลย เพราะว่าถ้าเล่นกันแบบเนี้ยโลกจะเรียกว่าอะไรครับ ประเทศต่างๆ อเมริกากับจีนก็เป็นทาง เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วครับเพราะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเจรจาแบบนี้ แสดงว่าทั้งสองฝ่ายตระหนักเลยครับว่าเล่นหนักๆไม่ได้นะฮะเพราะว่าโลกมันพังตัวคุณเองก็พังด้วยเพราะข้อดีอันหนึ่งก็คือว่าทั้งสองฝ่ายและทั้งหลายฝ่ายรู้เลยครับ ตอนนี้ต้องอย่าเล่นหนัก เพราะนั้นเป็นข้อดี เพราะฉะนั้นคำว่าเล่นหนักไม่หมายความว่าจะไม่เล่นเลยเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่อาจจะบอกได้ว่าผลกระทบที่จะทำให้เศรษฐกิจนะครับ อย่างที่มีหลายคนบอกเฮ้ยเศรษฐกิจจะเลวร้ายจนถึงขั้นอะไรครับ ถึงขั้นไอ้1929จำได้ไหมที่มีบางคนพูด
ค่ะ
ผมถึงบอกตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นไปไม่ได้
ใช่ ใช่
จำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยโอกาสจะเกิดมันน้อยมาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นก็เหลืออยู่ประเด็นหนึ่งครับว่านะครับมันยังไม่จบ แต่ว่าเศรษฐกิจจะเบาบางลง ก็คือว่าชะลอตัวลงแน่นอน เพราะว่าสงครามการค้ายังเป็นสงครามอยู่ เพียงแต่ไอ้ตัวผลไอ้การกีดกันทางการค้าเนี่ยมันสูงขึ้นนะมันไม่ได้มาจบ มันสูงขึ้น เพียงแต่สูงขึ้นในอัตราที่เรียกว่าไม่รุนแรงจนถึงขั้น 1929 แต่สูงขึ้นมันก็มีปัจจัยสองอย่างที่ต้องวิเคราะห์ขึ้นเลยสูงขึ้น แน่นอนอัตราการเติบโตของการค้าโลกคงจะชะลอตัวลง แล้วก็ตัวเศรษฐกิจโลกก็คงจะชะลอตัวเพราะตัวภาพฉายหรือเขาเรียกว่าอะไร scenario ฉากทัศน์ก็คงอาจจะเป็นฉากทัศน์ที่เป็นไปอย่าง IMF จะคาดเอาไว้ เช่นเศรษฐกิจโลก เดิมตั้งเป้าไว้ 3.3 3.2 อาจจะเหลือสัก 2.7 2.8 อันนี้ก็พอจะวิเคราะห์ว่าอาจจะอยู่ที่ตรงนั้น กับอันที่สองฉากทัศน์นี้อาจจะ probability ในส่วนนี้ซึ่งตอนแรกมีคนตั้งเป้าว่าอาจจะสูงถึง 50% อาจจะต้องมาดูนิดนึง อาจจะลดลงไปบ้างได้ไหมเพราะว่าเรื่องเงินเฟ้อที่กับจีน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่บอกอเมริกาจะเกิดเงินเฟ้อกับทางด้านยุโรปเกิดเงินเฟ้อตัวนี้ยังอยู่แต่ probability อาจจะลดลงไปได้ไหมเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆจากการเจรจานี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง สถานการณ์ที่จะร้ายๆคงจะไม่ร้ายขนาดนั้น แต่ต้องยอมรับว่าสงครามการค้าส่งผลกระทบในแง่ลบนะครับเพียงแต่ไม่ลบมากๆเพียงแต่ลบครับนะครับเพราะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ที่ฉากทัศน์ที่หนึ่งก็คืออัตราการเติบโตของโลกอัตราการค้าชะลอตัวลงแต่ยังขยายตัวอยู่นะครับส่วนฉากทัศน์ที่สองอันนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะไม่เกิดนะฮะจะต้องมาดูอยู่ เพราะว่าเงินเฟ้อในอเมริกายังไม่จบนะครับในเรื่องของต่างๆ แล้วเรื่องของที่ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคนนะครับมีความรู้สึกไม่เชื่อมั่นในด้านล่าไม่เชื่อในเศรษฐกิจอเมริกาหรือเปล่า เพราะสิ่งที่ปรากฏในเรื่องนี้มันยังเป็นเรื่องของจิตวิทยาหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก็ต้องมาดูตัวนี้ด้วยครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นในความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่อเมริกากลัว เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงด้านจิตวิทยาของนักลงทุนว่าเฮ้ยชักจะไม่ไว้ใจ ตัวนี้ผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี้ยังตอบไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่จะพอบอกได้ก็คือสถานการณ์โลกมันอาจจะไม่รุนแรงเหมือนอย่างที่ในฉากทัศน์ที่สามที่ใครต่อใครว่า เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ก็คือฉากทัศน์ที่หนึ่งยังอยู่กับเราครับ
ค่ะ และ สิ่งที่เราเคยสนทนากันนะคะ อาจารย์ว่าดอลลาร์เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเป็นสกุลกลางสกุลหลักนะคะ เป็น almighty ของโลกเนี่ย ภาพนี้มันก็จะลดน้อยถอยลงไปใช่ไหมคะอาจารย์ จากความที่อเมริกาเนี่ยก็พยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์ความเชื่อมั่นของประเทศตัวเองด้วยเหมือนกัน
ขอเรียนครับ อเมริกา ดอลลาร์ยังเป็น อะไรครับเป็นเงินตราอันดับหนึ่งของโลกต่อไปอีกนานครับ ไม่มีใครล้มเขาได้ครับ เพราะคุณลองสังเกตดูนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย มีการใช้ดอลลาร์นะในแง่เงินสำรองเนี่ยประมาณเกือบ 50% มีการใช้ดอลลาร์ในเรื่องของ exchange rate เนี่ย 8-90% นึกออกไหมครับแล้วก็การค้าโลกนะครับจีนเองอย่างเรื่องเงินสำรองมีสัดส่วน 2-3% เท่านั้นเองเงินยูโร 20% เงินอะไรเงินปอนด์กับเงินอะไรก็ประมาณ 4-5% แต่สิ่งที่บอกได้คือสิ่งที่อเมริกาทำตรงนี้ความไม่ไว้ใจต่อดอลลาร์จะสูงขึ้น แต่ว่าจะไม่สามารถล้มเขาเป็นอันดับหนึ่งได้เพียงแต่ว่าอัตราการ อะไรครับที่จะใช้เงินดอลลาร์ลดน้อยลงแน่นอนความไม่ไว้ใจต่ออเมริกาต่อดอลลาร์ขยายตัวแน่นอนเพราะไอ้ตัวเนี้ยจะทำให้ไอ้ดอลลาร์ที่ใช้เป็นเงินสำรองจะลดสัดส่วนลงจากเท่าไหร่ 40-50 จะลงมานะครับหรือจะใช้ดอลลาร์เป็นการค้าตัวนี้ผมคิดว่า ลดลงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งยุโรปทั้งพันธมิตรไม่ไว้ใจอเมริกาแล้วครับเพราะฉะนั้นทุกประเทศเลยตอนนี้ก็คือหนึ่งในการไม่ไว้ใจเรื่องของการค้ากับอเมริกาจะเริ่มที่เรียก re-engagement มีการอะไรครับมีการเขาเรียกว่าลดเรื่องของการค้าลงกับอเมริกาอันนี้เขาเรียก deglobalization ตัวนี้เกิดขึ้นแน่นอนไม่ไว้ใจอเมริกานะครับไม่ว่าเป็นพันธมิตรสองระหว่างกันเนี่ยจะมีการขยายความสัมพันธ์ระหว่างกันมากขึ้นเขาเรียกตัว intensive globalization นะครับกับประเทศต่างๆเกิดการขยายตัวอันนี้อันที่สองนะครับอันที่สามนะครับเรื่องของการไว้ใจดอลลาร์จะลดลงเพราะฉะนั้นก็จะมีเงินอย่างเช่นยูโรอาจจะมีบทบาทมากขึ้น
ค่ะ
จีน หยวนพวกนี้จะมีบทบาทมากขึ้นและคงจะต้องมีการใช้เงินพวกดิจิทัลเนี่ยเข้ามา ทดแทนมากขึ้นอันนี้เป็นส่วนที่กำลังเกิดขึ้นและอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการค้าโลกนะโดยเฉพาะกลุ่มตัวพวกเซาเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนในการที่อะไรครับมีบทบาทอยู่ในการค้าโลกก็เรียกเป็นลักษณะของ intensive globalization และอีกส่วนนึงก็คือจะเร่งให้ประเทศต่างๆรีบเร่งในการทำ
อืม
FTA เราจะเห็นว่าสหภาพยุโรปนะครับมีการเร่งทำ
ค่ะ
FTA กับเมโคซูที่อาจารย์เคยเล่านะครับกับอาร์เจนตินาอุรุกวัยปารากวัยบราซิลและวันนี้ยังให้ความสำคัญกับอะไรครับ CPTPP นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นการค้าโลกจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับสิ่งที่ทรัมป์ทำเปลี่ยนแปลง mindset ของโลกเปลี่ยนแปลงเรื่องของอะไรครับการค้าโลกและด้านความมั่นคงของโลกอย่างลักษณะที่จะไม่กลับมาเหมือนเก่าแล้วครับอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม
จะมีการเจรจายังไงสิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างกำลังเกิดขึ้นครับ
ชัดเจนมากๆนะคะอาจารย์ทีนี้กลุ่ม Global South ที่เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงนะคะก่อนหน้านี้เราก็จับตาเข้ามาสักพักนะคะสำหรับ BRICS แล้วก็บทบาทก็ดูเหมือนจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่คุณทรัมป์แล้วก็ฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ดูต้องการที่จะสกัดอิทธิพลของจีนแล้วก็ BRICS อยู่พอสมควรนะคะตอนนี้ ในบริบทนี้ที่อาจารย์พูดถึงนะคะโครงสร้างมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็จะ intensive globalization มากขึ้น BRICS จะมีบทบาทอย่างไรคะอาจารย์คะ
บริกนั้นก็คงจะมีบทบาทในแง่หนึ่งก็คือว่าอย่าลืมนะ BRICS ประกอบด้วยประเทศต่างๆ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็คือ BRICS นั้นจะทำหน้าที่อันแรกเป็นเหมือนกับว่าอะไรครับเป็นการที่จะ กับสร้างกลุ่มเพื่อที่จะมาสร้างแรง ต่อต้านทางด้านอเมริกา จริงๆแล้ว BRICS ไม่ใช่ต่อต้านอเมริกาต่อต้านทางด้านของ G7 อันนี้ต้องยอมรับนะแต่วันนี้อเมริกากับ G7 มันไม่ได้อยู่ในลักษณะอันเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ BRICS มีอยู่อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเป็นการสร้างของกลุ่มที่เรียกว่า Global South กับประเทศต่างๆเพื่อที่จะมา ถ่วงดุลอำนาจกับ G7 และทางด้านอเมริกา อันที่สองตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับหาทางที่จะนะครับลดบทบาทของดอลลาร์ลงด้วยวิธีทางใดทางหนึ่งเป็นอันที่สองการที่สามนะครับก็คือเป็นการที่จะหาจุดเพราะว่าในกรณี9ประเทศนั้นความจริงความแตกต่างก็เยอะพอสมควรนะครับจะมาบอกว่าต่อต้านก็ยังไม่เชิงนะเพราะสังเกตดูจีนกับทางด้านของอินเดียเราจะสังเกตดูว่ามันก็ มีเรื่องของความขัดแย้งมีอะไรอยู่เพราะฉะนั้นไม่เอกภาพแต่ว่ามันมีส่วนที่จะเอกภาพในจุดตรงก็คือถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มีผลกระทบ BRICS ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นการรวมเรื่องของแนวทางแต่การรวมอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการรวมกันแบบแนบแน่นเพราะ BRICS จะไม่มีวันที่จะแนบแน่นเพราะประกอบด้วย9ประเทศที่มีความแตกต่างกันเยอะมากแต่เป็นการรวมอันหนึ่งก็คือรวมกันเพื่อที่จะต่อต้านนะครับคือจุดประสงค์คือต่อต้านแรงกดดันที่มาจากทางด้านของ G7 นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางด้านอเมริกาต่อต้านในการที่จะหาจุดยืนเพื่อมาถ่วงดุลซึ่งในการถ่วงดุลอันนี้ BRICS อาจจะมีส่วนช่วยแต่อาจจะไม่ได้BRICS 9ประเทศแต่การประชุมอาจจะเหมือนกับแม้กระทั่งสหภาพยุโรปยังไม่ได้มีเป็นเอกภาพเลยที่จะสังเกตดูแต่ว่าอันนี้อย่างน้อยที่สุดBRICS เป็นสัญลักษณ์ของการรวมกลุ่มอันใหม่นะครับเป็นการรวมกลุ่มเพื่อที่จะถ่วงดุลกับกลุ่มเก่าด้านที่เกินเช่นเดียวกับในเวทีอื่นครับไม่ว่าจะเป็น Shanghai Cooperation อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มนะครับในลักษณะที่การ ต่อต้านกับไอ้ตัวกลุ่มเก่าอันนี้เป็นส่วนที่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ก็คือว่า บทบาทของไอ้ตัว Global South เนี่ยนะครับคงจะเรียกว่าขยายตัวมากขึ้น BRICS อาจจะเป็นองค์กรหนึ่งที่อาจจะเป็นที่ เป็นที่ต้องการของ Global South นะครับเราจะเห็นว่ามีการสมัครกันเยอะแต่ว่าจริงๆ BRICS จะมีเอกภาพเนี่ยลำบากมากครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเป็นเวทีของการนะครับว่าเป็นเวทีของการพบปะเป็นเวทีที่จะมีการต่อต้านแต่จะมีเอกภาพอยู่ในขอบเขตจำกัดแต่ว่าที่ดีการหนึ่งของ BRICS ก็คือการ พบกันเนี่ยมันมีสองเวทีเวทีหนึ่งคือเวที BRICS อีกเวทีหนึ่งก็คือไอ้เวทีที่เรียกว่าเป็นทวิภาคีอันนี้สำคัญมากเป็นการพบกันกับอยู่ใน sideline เหมือนกับกรณีของเอเปกไงเอเปกเนี่ยปรากฏว่าส่วนที่ช่วยก็คือทำให้เกิดอะไรกันทำให้เกิด CPTPP พบกันใน sideline ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เอเปกตัว BRICS ก็คงจะทำหน้าที่ในลักษณะนี้แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าหนึ่งในองค์ประกอบของเอเปกก็คือลดบทบาทนะครับของอะไรครับของอำนาจของอเมริกาและในด้านของ G7 นะครับกับอันที่สองพยายามที่จะลดบทบาททางด้านของดอลลาร์ลงในลักษณะหนึ่งเพราะว่าถูกเล่นงานเพราะมีการใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธพอสมควรและหนึ่งในบทบาทนั้นก็คือพยายามที่จะหาทางเข้ามาแทนที่ระบบสวิฟต์อะไรต่างๆนั้น อันนี้ก็คงจะเป็นบทบาทที่สำคัญกับอันที่สามเป็นบทบาทในด้านไหนครับอาจจะเป็นการบทบาทของอะไรครับคือไม่จำเป็นต้อง9ประเทศ แต่คุยกันอาจจะมีการก็เรียกว่าอะไรครับเหมือนกับอาเซียนอะอาเซียน plus อาเซียน minus อันนี้ใครพร้อมใน9ประเทศ อาจจะมีความร่วมมือในมิติอื่นอยู่ในนั้นครับในลักษณะนี้ครับ